สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับโจซิเกมเมอร์นะครับ แล้วผมก็จะมีอะไรจะบอกเกี่ยวกับดากอนเกมเมอร์ด้วยนะครับ มันจะดีใจทำแปะอะไรนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า เขานะครับได้ตัวอะไรนะ7ดาวสีฟ้าใช่ไหมครับ แล้วดีใจโคตรไม่รู้จะดีใจทำไมนะครับ มันต้องเป็น8ดาวสีฟ้าสิครับ เนาะ8ดาวสีฟ้าเท่อีกวันนี้ก็อยู่กับเกม Cookierun นะครับ อาจจะเป็นเกมปัญญาอ่อนก็ต้องขอโทษด้วย แต่พอดีว่า มันอัปเดต พอเล่นเกมที่แบบอะไรนะ เกมสมัยเก่าๆเกมสมัยเก่าๆอยากเล่นอ่ะ ก็อย่าว่ากันเลยกัน เราอยากเล่นติง นะครับผมก็ได้ตัวนี้มา ก็ถือว่าเก่งนะครับใช้ได้ ตัวนี้ มีเก่งหลายตัวเรา ดูสิอีอู้เลือดใกล้หมดเลือดใกล้หมดอะไรไม่หมดง่ายๆแล้ว โอ้เราลืมอัพเลือดนี่ว่า เลือดเราใกล้จะหมดแล้วช่วยด้วยแอะ ขอวิ่งผัดหน่อยนะ ฉันคือ คุกกี้รสเอสกิโม เนี่ยผมมาตายตอนนั้น นี่เป็นไงเก็บ นี่เราไม่เก็บทำไมเราถึงไม่เก็บเมื่อกี้ โอเคเก็บเอื้อ <laughs> เราดูอันดับหนึ่ง ตกลง เปิดกล่อง ติ้งได้ตังค์แค่500 บาทแต่ก็ดีนะโอ้ เดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไร <laughs> เมื่อกี้คืออะไรเดี๋ยวงงเมื่อกี้คืออะไรตังเพิ่มมารัวๆเมื่อกี้เพชรก็รัวๆมันคืออะไรกันแน่ ผมไม่เข้าใจครับผมไม่เข้าใจเมื่อกี้อะไรคืออะไรกันแน่โอ้โห ไม่ดีใจหรอกครับเราเป็นคนที่ซึมเศร้าง่าย โอ้ยเมื่อกี้ไม่น่าหลุดเลย <laughs> นี่ได้ตั้ง1,000 บาท ขอดู เมื่อกี้ยังโหดเลยเมื่อกี้ คือ ใช้ตัวซอมบี้ ใช้ตัวซอมบี้ วิ่งผัดอ่ะ วิ่งผัดกับตัวอะไรดี วิ่งผัดมวยไทยดีไหม เอ้ยนี่เดี๋ยว ไป มีอะไรให้อัพบ้างเนี่ย โอ้ โคตรโหดอะเมื่อกี้โอ้ โหด โหดมากอะฉันกลัวทัวร์ทำไมถึงกลัวทัวร์ล่ะจ๊ะ เราเบื่อใช้บูท เย้ นายจะกลัวไปทำไมล่ะถั่ว นายก็กินถั่วอยู่ทุกวัน จะกลัวทำไม ใช่ไหม ผมก็อาจจะได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า <laughs> เลือดอะ ไปจุบนี่ดิจิตอล เฮ้ยจุบจุบโอ้โอ้โอ้มา นี่มันเยลลี่เลยเลยมั้ยเนี่ย เยลลี่รูปหมีเนี่ย เราต้องทำไม่ได้ อีเก็บ ดีนะ ไม่เป็นไร ซอมบี้ฟื้นได้หลายครั้งมากเพราะเราอัพเกือบเต็มแล้วซอมบี้อะ นาโคตรโหดเลย ผมอยากรู้จังว่าเยลลี่หมีมันเอาทำอะไร นะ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  ทางใต้ดิน ตึงโอ้ยโอ้ยฮีฮีฮียาฮีฮีบูบีฮีฮีบูบี เอ้ย เกือบตายแล้วไหมล่ะ กลองจ๋าจะหนีไปไหน ไม่รอดหรอก เอ้ย เดี๋ยว โอ้ย จะข้ามทำไมวะ เราตายเลย ปืน นั่นไงปืนแล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง แอะ นี่ไง เลือด เลือด ว้า อีเนี่ย อีเนี่ย ไป ไป อือ อือ แอะ นี่แน่ เก็บ เก็บให้หมด เห็นอะไรเก็บให้หมด เฮ้ย จะตายไปกี่ครั้งเนี่ย จะตายอีกกี่ครั้ง ยังฟื้นได้อีก ผมชอบซอมบี้แบบนี้แหละ ฟื้นได้อีกเห็นไหม ซอมบี้ฟื้นเยอะมาก เอื้อ ไหนอะ วิ่งผัด ฉันคือเชียร์ลีดเดอร์ เราต้องกระโดดให้ครบกี่ครั้งนะจำไม่ได้ หน้ามาละ เย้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  น่ะ อุ้ย เปิดกัน อัพไปนี่สักหน่อย ตังเป็นอย่างนั้นอีกแล้วอ่ะ อยากได้อ่ะ <sighs> คัดก่อนนะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะเล่นกันต่อเลย ปิง อะไรพิงต้าใช่ไหม
เราจะไม่ auto จนกว่าเราจะ
อ๋อเสียงรบกวนนั่นก็คือดากอนเกมเมอร์นั่นเองนะครับ
auto ได้แล้ว
ดากอนเกมเมอร์ตื่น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 
ซอมบี้มาแล้ว
ล้อเลียน มีข่าวมาบอกเกี่ยวกับทีมงาน
โอ้ได้ซอมบี้มาสองตัวเลย
AUZ
มะพร้าวมะพร้าวเผา
นะครับฝากถึงดากอนเกมเมอร์
มะพร้าวมะพร้าวเผาคืออะไร
มีคนสมัครทีมงาน AUZ เรียบร้อยก็ฝากให้ดากอนเกมเมอร์ดูคลิปนี้ด้วย
มันวันที่โคตรมีความสุข
นั่นคือ ครีน้อยนั่นเองครีน้อยเป็นคนสมัครทีมงาน AUZ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย
โอ้ my god
นี่เป็นไง อุ๊ย อะไร
โอ้แม่งมากันเยอะจังวะ
อะไร โอเคนะครับ ใกล้ได้ เยลลี่เยลลี่เต็มเลย
โอ้ my god ไอตัวตลกนี้มาอีกแล้ว ตัวที่เราโคตรเกลียดเลยเนี่ย
อ้า อุ้ย ไม่ เราเกลือเราลืมเก็บตังค์
โห skill ไม่ตายใช่ไหม
อะไรอะไรมาอย่าไม่ต้องอย่ามานมอย่ามาโน
ตายแล้ว โอ้ใช้ขีบใช้นี่ได้เว้ย โอ้ยังไม่ตายด้วย เท่ โคตรเก่ง
โอเค
เท่โคตรเก่ง
เราทำได้
ตัวด้านหน้าเป็นอมตะแล้วเว้ย อ้าวเลิกแล้วเอา อย่าเพิ่งมาเลิกเป็นอมตะตอนนี้เดี๋ยวเบ๊
เอ้ยนี่ได้มาแล้ว ฟื้น ไม่ทัน
อัพเรื่อยๆ อัพเรื่อยๆ
ฟื้น เลือดให้มาแค่นี้เลยนะ
โอเคได้สมโหด
ไม่มีพลังงานเหลือ โอเคนะครับ แอะ
สวัสดีครับวันนี้กับผมกับแบงค์กันและกันใหม่นะครับวันนี้เราจะมารีวิว mod แบ็คแมนนะครับครั้งที่แล้วเราแค่เล่นเฉยๆครับ ครั้งนี้เรารีวิวนะครับ
เสียงรบกวน
อุ้ยแป๊บนึง
อาจจะได้น้อยไปหน่อย
อาจจะได้
เราพยายามอัพเลือดนะครับ อัพเลือด
นะ
หุยอีกแล้วอ่ะโอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มาที่ชุดแรกนะครับ
ไม่ทัน
ชุดท้ายสุดเลย
อยากได้มากอะตังแบบนั้นอะ
นะครับ
คลิปนี้จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย